สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทสนทนาฟรีๆกันเป็นคลาสที่ 11 แล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกหรือครั้งที่ 2 อย่าลืมย้อนกลับไปดูนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูครบแล้วเนี่ยรับรองเลยนะคะ ว่าเราจะได้ความรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าบทสนทนาต่างๆที่หนึ่งเตรียมมาให้นะคะ มันเป็นบทสนทนาที่คนที่อเมริกาเนี่ยใช้กันเป็นประจำในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้เนี่ยต้องรู้บทสนทนาเหล่านี้นะคะวันนี้นะคะบทที่ 11 เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือ เราจะพูดยังไงบ้าง ถ้าเราเจอรถชนกันนะคะ เวลาที่เราจะโทรหา 191 เนี่ย เราจะพูดภาษาอังกฤษยังไง หรือว่าเวลาอยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าอย่างที่อเมริกาเนี่ย จะโทรหา 911 นะคะ 911 เนี่ย จะต้องพูดยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะมีใครบ้างนะคะ ก็มีคนสองคนนะคะ ก็คือ PETER แล้วก็ GAIL นะคะ PETER กับ GAIL เนี่ยเขาขับรถไปด้วยกันนะ สถานการณ์เป็นแบบนี้ แล้ว PETER อยู่ดีๆ เขาก็พูดขึ้นมาว่า "Hey, that car just ran a red light and hit that truck." ทีนี้ that car รถคันนั้น just ran a red light นะคะ ran a red light เนี่ยนะคะ red light ก็คือผ่าไฟแดงนั่นเองนะคะเพราะ red light ก็คือไฟแดงนะคะ ran a red light ก็คือผ่าไฟแดงนะคะ เวลาที่ใครจะพูดว่าคนนี้ผ่าไฟแดงก็แปลว่า ran a red light นะคะ ran ก็มาจากคำว่า run นั่นเองนะคะ and hit that truck, so hit ก็คือชนกับ รถอีกคันหนึ่งนะคะ ทีนี้ truck เนี่ยบางทีเนี่ยก็จะเป็นรถบรรทุกหรือบางครั้งก็เป็นรถกระบะธรรมดาก็ได้นะคะ เขาก็เรียกว่า truck เหมือนกันนะคะ เกลเขาก็เลยบอกว่า "Is anyone hurt? Is anyone hurt?" แปลว่าอะไร ประโยคแรกนะคะ เวลาที่เราเห็นรถชนกัน เราจะพูดว่ามีคนเจ็บไหม มีใครเจ็บหรือเปล่านะคะ Is anyone hurt ก็คือมีคนเจ็บไหมนะคะ นั่นเอง Peter เขาก็เลยบอก "I don't know." ไม่รู้เหมือนกัน I don't know. Let's call 911 นะคะ Let's call 911 คือไอ้โทรหา 911 เร็วนะคะ ทีนี้คือถึงแม้ว่าเขาจะพูดว่า let's call 911 มันไม่ได้หมายความว่าเราสองคนโทรเลยนะคะ มันหมายความว่าเอ้ยโทรกันก็คือเดี๋ยวฉันโทรนะคะ เหมือนเราก็รู้กันนะคะ ไม่ต้องบอกว่าใครเป็นคนโทรนะคะ Let's call 911 โทรตำรวจกันเถอะนะคะ 911 นะคะที่ต่างประเทศนะ อะไรคิดอะไรไม่ออกเกิดอะไรขึ้นโทร 911 ได้ตลอดนะคะ โดยเฉพาะในอเมริกานะคะ ไฟไหม้หมาตกน้ำอะไรทุกอย่างโทร 911 ได้เบอร์เดียวนะคะ แล้วเขาจะติดต่อไปเองว่าเขาจะส่งใครมาบ้างนะคะ ที่ไทยเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะอ่ะทีนี้อันนี้ก็จะเป็นบทสนทนาที่ PETER คุยกับตำรวจละคุยกับคนในสายนะคะบอก "Hello, I'd like to report a car accident." I'd อันนี้นะคะ ตัว D ตัวนี้มันมาจากคำว่า I would นะคะ I would like to report a car accident ก็คือฉันอยากจะรายงานนะ ก็คือแจ้งให้ทราบว่า เอ้ย มี a car accident car accident ก็คืออุบัติเหตุรถชนนะคะ car accident อุบัติเหตุรถชน ทีนี้เวลาที่เราบอกว่าอุบัติเหตุรถชนเราก็ต้องบอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ Near the post office นะคะ post office ก็คือไปรษณีย์นั่นเองนะคะ อยู่ใกล้ๆไปรษณีย์ on อยู่บน Charles Street นะคะ Charles Street ก็คือถนน Street เนี่ยแปลว่าถนน ถนนที่ชื่อว่า Charles นั่นเองนะคะ ก็อยู่บนถนน Charles Street นะคะ On Charles Street. It looks like a man is hurt. มันเหมือนว่ามีคนเจ็บหนึ่งคนนะคะ It looks like คือมันเหมือนว่าจุดๆ It looks like a man is hurt ก็คือเฮ้ยมันเหมือนว่ามีคนเจ็บหนึ่งคนนะคะ a man ก็คือหนึ่งคน is hurt เจ็บนะคะ แล้วเขาพูด Yes, it just happened ก็คือมันเพิ่งเกิดขึ้นเลยนะ เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย โอเค thanks, bye ก็คือเหมือนแบบเขาก็คุยกันว่า ต้นสายอาจจะบอกว่า โอเค เดี๋ยวจะมาตอนนี้เลย โอเค โอเค อะไรเงี้ย แล้วก็ bye นะคะ thanks แล้วก็ bye นะคะ เกลเขาก็เลยถามว่า What did they say? What did they say ก็คือเขาพูดยังไงบ้าง เขาพูดว่าอะไรบ้าง หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือเขาว่าไงบ้างนั่นเองนะคะ What did they say? Peter เขาก็เลยบอกว่า They are going to send an ambulance and a police car right away. เขา they are going to send เขาก็เดี๋ยวเขาจะส่งรถ ambulance ambulance ก็คือรถพยาบาลนะคะ ambulance ออกเสียงว่า ambulance and a police car คือรถตำรวจ right away ก็คือตอนนั้นเดี๋ยวนี้จะทำเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ก็คือตอนนี้เลย เวลาที่ใครพูด I will call you right away ก็คือเดี๋ยวฉันโทรหาเธอตอนนี้เลยตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ right away แปลว่าตอนนี้เลยนะคะ ไม่ได้แปลว่าถูกต้องนะคะ แปลว่าตอนนี้นะคะ right คำนี้แปลว่า now นะคะ ตอนนี้เลย right away เกลเขาเลยบอก Good, they are here. Good, they are here คือเอ้ยดีเลยดีแล้วอันนี้ไงเขามาแล้วนะคะ They are here คือพวกเขามาถึงแล้วนะคะ มาถึงพอดีเลยมาถึงแล้วนะคะ I hope the man is okay. I hope ฉันหวังว่า the man the man เนี่ยคือผู้ชายคนนั้น is okay ก็คือหวังว่าเขาจะโอเคนะนะคะ The man จะสังเกตเห็นว่าตอนแรกนะคะ อันนี้เขาจะบอกว่า it looks like a man is hurt นะคะ เอ้ย look like ว่ามันเหมือนว่ามีคนเจ็บหนึ่งคน และทีนี้พออันสุดท้ายเขาบอกว่า the man ใช่ไหมเพราะอะไร เพราะครั้งแรกใช่ไหมเหมือนเดิมเลย a an the นะคะขึ้นต้นถ้าเกิดเป็นพูดถึง ถ้าพูดถึงใครที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนพูดครั้งแรกแนะนำใครครั้งแรก พูดถึงเพื่อนคนนี้ครั้งแรก เราก็จะใช้ a an นำหน้านะคะ พอเราพูดถึงเขาอีกครั้งหนึ่งเรารู้แล้วว่าเขาคนนี้เป็นใคร หมายถึงคนไหนนะคะ เรารู้กันกับคนที่เราคุยด้วยเนี่ย เราก็จะเปลี่ยน a เป็น the นะคะ เพราะว่าในที่นี้ PETER กับเกลเขารู้แล้วว่าเขาหมายถึงคนไหนนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบทสนทนาง่ายๆนะคะ แต่ว่าสำคัญมากๆเลยเห็นไหม มีคำศัพท์เยอะแยะมากมายเลยในนี้นะคะ ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ฝึกไว้เลยนะคะ ฝึกบ่อยๆ พูดตามนี้เลย พูดกับกระจก พูดกับอะไรก็ได้นะคะ ฝึกบ่อยๆ อย่างน้อยก็ให้ได้เปล่งเสียงได้พูดมันออกมานะคะ เพราะภาษาอังกฤษอะฝึกทุกวันอะดีขึ้นทุกวันแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าบทต่อไปบทที่ 12 เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ แล้วเจอกันค่ะ Have a nice day. Bye bye.